สวัสดีครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนล คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาผสมเทียมครับ มีอุปกรณ์คือเดือยครับเดือยเทียม กับหลอดน้ำเชื้อครับ น้ำเชื้อเป็นน้ำเชื้อดูล็อกนะครับคอแดงครับ ใส่น้ำแข็งมาครับเอามาเมื่อหันนี้ครับ แต่ว่า ก่อนอื่นก็ไปกระตุ้นแม่ก่อนครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเอา หลอดน้ำเชื้อใส่กับกางเกงไปนำครับ ใส่เดือย จะลองฮะลองอันผสม สองหลอด เทื่อเดียวครับ แต่ว่าผมจะผสมเทื่อละหลอดนะครับ ไปครับ จะมืดๆแน่นะครับเพราะอากาศเย็นๆครับ ก่อน เราผสมกับ ต้นเพิ่นก่อนครับ
เดี๋ยวเด้อ
แม่นี่ ผมอาบน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับ คือ อาบน้ำให้อาหารเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับก่อนผสมเราก็กระตุ้นเพิ่นก่อนครับ ลูบเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นนิ่งนิ่งแฮงบ่ นี่ครับ กระตุ้นเพิ่นก่อนครับ หูเพิ่นสิตั้งครับ นี่ครับ ผมล้างเพิ่นเบิ่งครับ ถ้าบ่แน่ใจก็คือขึ้นนั่งเพิ่นเลยครับนี่เพิ่นก็ยืนอยู่แล้วครับ นิ่งแล้ว หูสิตั้งครับ นี่ครับ อวัยวะ เพิ่นก็จะบวมครับ มีน้ำเมือกไหลออกมา นี่ครับ หางก็สิ ชี้ขึ้นบนนะครับ อาบน้ำไปแล้วครับ แต่ว่าเราก็ เช็ดทำความสะอาดแหน่นิดหน่อยครับ นี่ครับเดือย แต่ว่าผมจะถอดใส่ข้างในออกครับ ผมบ่ค่อยถนัดปานใดครับ ใส่ถอดเลยครับ
ยืนนิ่งเลย
นี่ครับ
นิ่งเลย
เต็มที่แล้วครับเดี๋ยวผมจะสอดใย เทียมเขา นี่ครับ คือ จะเฮ็ดลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เราก็พยายาม ดันเข้าไป เฉียงๆครับดันขึ้นข้างบนครับ นี่ครับ พอรู้สึกว่าสุดแล้วก็ดึงเช็คเบิ่งว่า ไอ้ เพิ่นเกาะบ่นะครับ แสดงว่าคันดึงจั่งซี้แสดงว่าเพิ่นเกาะครับ คือว่า ข้อมดลูกเพิ่น จะดูดหัวเดือยไว้นะครับ หัวโฟมอะครับ แล้วก็ตอนก่อนสิผสมก็ นี่ครับ บิดซ้ายขวาครับแล้วก็บิด ออกเลยครับ นี่ครับ แล้วก็สอด น้ำ เอาน้ำเชื้อเข้าไปจั่งซี้ครับ แล้วก็ ตั้งขึ้นบน
เอาปากหลอดซุบเนาะค่ะ
แต่ว่าถ้าหมู บ่นิ่งก็เพิ่นก็จะบ่ดูดเด้ครับ มันก็จะบ่ติดครับ นี่ครับ มันก็จะเริ่มดูดไปเรื่อยครับนี่น้ำเชื้อกำลังจะไหลลงไปครับ ค่อยดูดเข้าไปปล่อยเพิ่นดูดเองครับ ถ้าสมมุติว่าเพิ่น ถ้าไหลเร็วเกินไปก็ให้ต่ำหลอดน้ำเชื้อลงนะครับ แล้วผมจะ ปิดไว้นำ ปล่อยเพิ่นย่อยลงไปเองเพิ่นครับก็ลูบหลังกระตุ้นเพิ่นแหน่ครับ นี่ครับ กระตุ้นเพิ่นนำ ก็สังเกตเบิ่งหลอดน้ำเชื้อครับมันก็จะค่อย บี้ลงบี้ลงครับเพราะว่าน้ำเชื้อเพิ่นจะแล่น เพิ่นจะไหลลงไปนะครับ ถ้าไหลเร็วเร็วเกินไปเราก็ต่ำลงครับ อย่าให้เพิ่นไหลเร็วเดี๋ยวเพิ่นจะย้อนออกมาทางเก่านะครับ ค่อยยกขึ้นนำ สังเกตเบิ่งมันจะไหล ค่อยไหลลงครับ ส่ำนี้กำลังดีครับ ปิดไว้ก่อน ครับน้ำเชื้อไหลลงเกือบจะหมดแล้วนะครับนี่ฮอดนี้ครับ หลอดก็จะบี้เข้าแล้วครับ ก็ให้ดึง เอาไหลลมเข้าไปใหม่ครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะดูดเข้าไปอีกแต่ผมจะบ่ขึ้นขี่หลังเพิ่นนะครับผมจะเอามือลูบเพิ่นซื่อๆแต่ว่าน้ำเชื้อมันก็ไหลลงดีอยู่ครับ ไหลเข้าไปเบิดแล้วครับ บานเฮาก็จะถอดหลอดออกครับ บานเฮาจะใส่ฝานี่ปิดไว้ แล้วก็ ย้านเพิ่นบ่อยู่ผมก็สิ หักไว้ครับ แล้วก็ผมสิ มัดไว้ใส่กับหางไว้ครับ แบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีครับ เพื่อว่า ให้มั่นใจว่าน้ำเชื้อให้เพิ่นอยู่ บ่สิบ่ได้ย้อนออกมานะครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับ ประมาณ10 นาที มื้อนี้คือสิ ว่าสิผสมสองหลอดก็ ผมสิเอาหลอดเดียวนี่แหละครับก่อน เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใน กล่องโฟมนะครับ อีกหลอดหนึ่งมื้อเช้า
มันมืดแล้วค่ะ
มื้อนี้มืดแฮงครับ
คอกหมูป่ายางบ่มีไฟ
มีเดือยอีก อันหนึ่งครับเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะมื้ออื่นจะมาผสมอีกรอบหนึ่งผ่านไป10 นาทีแล้วครับ ผมก็จะมาถอด เดือยออกนะครับ ก็ เป็นการเสร็จภารกิจนะครับมื้อนี้กลับบ้านได้ครับ ครับค่อยถอดออกมา สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ค่ำพอดีครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ